โอเคมากนะครับสวัสดีผู้ชมท่าน มาหลังเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนิวคาสเซิลก็เอาชนะเอเวอร์ตันแบบพลิกชนะ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ใครได้ดู full match นี้ต้องบอกว่าสนุกมากๆ ภาพรวมนี่คือทำได้ดีเลย ถือว่าสนุกตื่นเต้นเร้าใจไม่น้อยนะฮะ อ่ะใครเข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ NewsToon กันด้วยนะครับ แล้วก็คิดเห็นยังไงเพิ่มเติมประการใดเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ ที่ใต้คลิป ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็จะดูไฮไลท์นะ แต่ว่าใครดู full match คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ คือเมื่อคืนนี้จริงๆก็มีจังหวะที่น่าสนใจมากมาย แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะมีแบบสบถด่าจามาล รัสเซลนิดหน่อยนะในเรื่องที่ว่า own goal เข้าประตูตัวเอง ก็คือจังหวะที่เปิดฟรีคิกมามันก็ เหมือนกับไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ทางนักเตะเอเวอร์ตันเขาเปิดมาใช่ไหมนักเตะของนิวคาสเซิลนะครับน่าจะเป็นฟราบินชาหรือว่าทริปเปียร์แถวๆนี้เคลียร์บอลไปโดนจามาล รัสเซลเข้าประตูตัวเอง เรียกว่าลูกนี้คือมึนๆมาก คือแฟนบอล ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลนิวคาสเซิลในกลุ่มในประเทศไทย ที่เมืองนอกโอ้โหด่ากัปตันทีมรัสเซลกันกระจุย อ่ะแต่ว่าดีหน่อยตรงที่ว่ารัสเซลเนี่ยก็มาแก้ตัวได้นะครับจากลูกเตะมุมทริปเปียร์นะครับเปิดมาเสาไกล ทางรัสเซลเนี่ยก็โหม่งชนคานนะครับแล้วก็บอลเนี่ยกระเด้งไปโดนนักเตะของเอเวอร์ตันน่าจะเป็นโฮเกตนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เข้าประตูตัวเองไปนะแฟนบอลนิวคาสเซิลโอเคนะครับให้อภัยละกัปตันทีม <laughs> อ่าแล้วก็หลังจากนั้นคือนิวคาสเซิลเนี่ยกับเอเวอร์ตันจริงๆทรงเกมเนี่ยมันก็โอเคทั้งคู่นะแต่ว่าจังหวะทีเด็ดทีขาดส่วนใหญ่เนี่ยจะมาทาง นิวคาสเซิลมากกว่านะครับคิดวูดได้โอกาสโหม่งจ่อๆแต่ก็เบานะครับก็น่าเสียดายมากแล้วก็มีท้ายครึ่งแรกนะครับแม็กซิแมงนะครับเรียกว่ามันมากเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เผากระจุยเลย นะครับปาดแน่ อ่าเลี้ยงไปปุ๊บแล้วก็ปาดเข้ามาแถวสองนะครับเทพโจลิงตันนะครับยิงติดหน้าตัวเองเฉยโอ้โหเทพโจนี่ก็เทพโจเหลือเกิน แล้วก็พอมาครึ่งหลังนะครับไม่นาน นะครับเอ็ดดี้ฮาวก็กระตุ้นลูกทีมได้ค่อนข้างดีมากนะครับก็คือจังหวะเนี่ยรวดเร็วมากขึ้น ก็คือจังหวะที่ แม็กซิแมงนะครับด้านซ้ายนะครับก็เลี้ยง จี้แล้วก็ลากผ่านพอลากผ่านปั๊บ เรียกว่าเปิด บอลโด่งๆ ไปเสาไกลนะครับไปกลางประตูแล้วบอลเนี่ยผ่านทั้งพิกฟอร์ดทั้งกองหลังของเอเวอร์ตันทั้งหมด แล้วก็ทาง แรนเฟเซอร์นะครับแรนเฟเซอร์เนี่ยที่อยู่เสาไกลตอนแรกก็เข้ามาตรงกลางแล้วก็ยิงจ่อๆลูกนี้คือเจ้าของใหม่นี่ happy มากนะครับพวกอาร์มันดาสเตปลี่พวก อ่าแฟนอามันด้าอะไรพวกนี้คือโอ้โหสีหน้านี่คือแบบเฮสุดๆคือปกติแล้วนิวคาสเซิลเนี่ย เวลาที่โดนนำก่อนเนี่ยโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะเนี่ยมันยากมาก ซึ่งรอบนี้ก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ย ทำได้เว้ยพลิกนำและอยู่ที่ว่าจะโดนตีเสมอท้ายเกม หรือว่าจะเก็บสกอร์นี้ไว้ได้หรือเปล่าก็แค่นั้นเองหรือจะยิงเพิ่ม ส่วนแฟนนิวคาสเซิลส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าน่าจะอยากให้ยิงเพิ่ม ส่วนตัวผมผมก็ลุ้นให้ยิงเพิ่มเนี่ยเพราะว่าก็ ความไม่มั่นใจเรื่องที่ว่านักเตะทำเข้าประตูตัวเองชอบพลาดแบบง่ายๆบ่อยครั้งอะไรพวกนี้คือมันเป็นภาพในอดีตที่ติดตา แล้วก็หลังจากที่ได้ประตู สองหนึ่ง เนี่ยคือทุกคนก็ลุ้นละว่าเฮ้ยลูกสามลูกสามต้องมามันไม่ปลอดภัย แล้ววันนี้แม็กซิแมงนี่โดดเด่นมากนะครับเลี้ยงปาดไถๆเลี้ยงจี้โอ้โหนะผ่านเป็นหลักสิบอะ แล้วก็มีจังหวะที่ ปาดมาแล้วก็คิดวูดชาร์จไม่โดนนะครับวันนี้แม็กซิแมงเนี่ยเวลาเลี้ยงจี้นี่ผมรู้สึกว่าอันตรายนะ อ่าแล้วก็มีจังหวะที่แม็กซิแมงจี้ตัดเข้าในปั๊บแล้วก็ยิงติดเซฟนะครับวูดซ้ำเข้าประตูแต่ว่าจังหวะนั้นคือวูดล้ำแน่น่าเสียดายมากคิดวูดเนี่ยเมื่อวานนี้ก็อาจจะมีคนเหมือนกับมองว่าไม่ค่อยพอใจฟอร์มใช่ไหม ส่วนตัวผมผมว่าโอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่แค่แบบ มันจังหวะที่ยิงได้เนี่ยมันโชคร้ายล้ำหน้าเท่านั้นเองแต่จังหวะการเก็บบอลจังหวะการพักจังหวะการขึ้นเกมก็ยังพอโอเคอยู่ยังพอมีประโยชน์ในการขึ้นเกมในภาพรวม แล้วก็มาได้ประตูนะครับจากลูกยิงสวยๆลูกปิดท้าย สามหนึ่ง นะครับคีรันทิปเปียนี่ โอ้โหจังหวะนั้นคือผมเห็นจังหวะปั๊บเนี่ยผมว่าจังหวะเนี้ยมีลุ้นประตูแน่นอน อ่ะ ประตู สามหนึ่ง ใครคิดว่าลูกเนี้ยทิปเปียยิงแล้วมีโอกาสลุ้นเข้าประตูพิมพ์สามมาเอาแบบคนที่ดูสดนะที่แบบไม่ได้เห็นในไฮไลท์นะ คือส่วนตัวผมว่าเฮ้ย อย่างน้อยมันก็น่าจะตรงกรอบหรือไม่ก็พิกฟอร์ดบินปัดได้ หรือไม่ก็อาจจะเฉียวเฉียวเข้าอะไรพวกนี้ อันนี้ผมคิดงี้จริง แล้วก็เชวี่เนี่ยเดินออกไปแล้วนะครับคือทิปเปียมั่นใจมากขอยิงเองและจังหวะเนี้ย ทิปเปียนะครับปั่นบอล โค้งแล้วก็ฮุก เสียบเสาเสียบตะข่ายสวยมากลูกนี้คือต้องบอกว่าเป็นลูกที่ยิงสวยมากๆแล้วก็น่าจะประกวดลูกยิงสุดสวยของเดือนกุมภาพันธ์ได้เลย โอ้โหหากเป็น The Prince of Tennis เนี่ยถ้าใครเคยดูการ์ตูนเรื่อง Prince of Tennis เนี่ย ก็น่าจะอารมณ์คล้ายๆท่าไม้ตายของไคโดอะลูกตบ Snake Shot นะครับลูกโค้ง แล้วก็อ้อมกำแพงแล้วก็ เฉียดเสาแล้วก็เสียบตะข่ายสุดสวย อ่าแล้วก็เกือบจะได้ลูกฝังหลายลูกมากๆนะครับเมื่อคืนนี้ อ่าไม่ว่าจะเป็นลูกสวนกลับนะครับแม็กซิแมงกระชากดึงนักเตะเอเวอร์ตันนะครับออกขวาแล้วก็ อ่าให้มัลฟี่ตัวสำรองที่ลงมานะครับโล่งๆดวลพิกฟอร์ดยิงชนเต็มเสา ลูกนี้คือน่าได้มากนะครับแล้วก็มีคนซ้ำอีกคนหนึ่งอันนี้ขออภัยนะจำไม่ได้ละ แล้วก็มีอีกจังหวะนะครับที่แม็กซิแมงนะครับโซโล่มาซ้ายปั๊บแตะหลบ แล้วก็เข้าเท้าขวาแล้วก็ยิงติดซีอ่าติดเซฟพิกฟอร์ดลูกนั้นก็เกือบได้ แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยคือผมว่าเฮ้ย น่าได้มาก แล้วก็มีอีกจังหวะนะครับที่ คริสวูดเนี่ยเขาแบบเอ้ยแม็กซิแมงจังหวะเนี้ยคือคุณควรต้องส่งมาให้ผมแต่ว่าแม็กซิแมงเลือกที่จะยิงเอง คือเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ต้องทำใจนะสำหรับคริสวูดนะเพราะว่าแม็กซิแมงเนี่ยเลี้ยงบอล top form มาก การที่จะแบบหวงบอลบ้างเอาบอลไปเองสร้างสรรค์ครีเอทีฟบอลเอง มันก็เป็นสิ่งที่ก็เข้าใจกันได้นะก็คือคนกำลังมั่นใจกำลัง top form อ่ะ คือจะให้แบบมาส่งบอลให้ง่ายๆมันก็ กะไรกะไรอะเนาะถูกไหมคือถ้าเราเป็นนักฟุตบอลเราก็น่าจะคิดแถวๆนั้นแหละ อ่ะโอเคมาดูสถิติกันหน่อยดีกว่านะครับอ่ะฝากกดไลค์หน่อยคนที่เข้ามานะเพิ่มเติมกันนิดนึง สถิติหลังเกมนะครับก็คือครองบอลเนี่ยเอเวอร์ตันครองบอล หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นิวคาสเซิลครองบอล สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสเยอะสุดเป็นทริปเปียร์สี่ครั้งแม็กซิแมงกับดิมาไรเกคนละสามครั้ง เลี้ยงบอลเอาชนะคู่แข่งมากสุดก็เป็นแม็กซิแมงสิบครั้งโจเซฟวิลล็อกประมาณห้าครั้ง แล้วก็ชนะลูกโหม่งเยอะสุดเมื่อคืนนี้เป็นคริสวูดนะครับสิบสองครั้งจามอลเลเซลเก้าครั้ง แล้วก็แย่งบอลได้เยอะสุดนะครับ tackle อะ โจลิงตันเจ็ดครั้งทริปเปียร์ห้าครั้งวิลล็อกสี่ครั้งโอ้โหก็ถือว่าขยันใช้ได้ ดักบอล intercept เยอะสุดนะครับเป็นจามอลเซลห้าครั้งนะครับรองลงมาก็ น่าจะเป็นฟราบินชานะสามครั้งนะครับ แล้วก็เคลียร์บอลในกรอบเขตโทษเยอะสุดเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็น จามอลเซลนะครับห้าครั้งรองลงมาก็แมตต์ทาร์เก็ตสามครั้งนะครับอันนี้ก็คือสถิติหลังเกมของทีมนิวคาสเซิลนะ คือนักเตะใหม่ที่ที่ได้มานะครับก็มีคนที่ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างคริสวูดทาร์เก็ตแล้วก็ทริปเปียร์ถือว่าทำได้ดีทั้งหมด แล้วก็ตัวสำรองนะครับพวกกีมาเลสที่ลงมาเนี่ยก็อาจจะต้องลงมาปรับตัวใช้เวลาสักหน่อยเพื่อปรับจูนให้เข้ากับทีมสภาพอากาศการใช้ชีวิตจังหวะการเล่นแล้วก็เรื่องภาษาเนี่ยก็ยังไม่ได้คลิกกับเพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่เพราะงั้นแฟนบอลก็ใจเย็นๆนะครับเมื่อคืนนี้ก็ลงมาช่วงท้ายๆเกมถือว่าดีมากนะครับดูทรงน่าสนใจเลย นะครับแล้วก็เหมือนกับเมื่อคืนนี้มันก็มีจังหวะที่ เดือดเหมือนกันนะครับอย่างเช่นจังหวะที่เชลวี่ไปอัดใส่นักเตะเอเวอร์ตันนะครับน่าจะเป็นดาวรุ่งมั้ง แล้วจังหวะนั้นคือนักเตะเอเวอร์ตันก็อยากจะเอาเรื่องนะ แล้วก็ช่วงท้ายๆเกมเนี่ยเดลี่อาลี่ก็มีเดือดนะครับไปเล่นนอกเกมใส่โจลิงตันเราก็เห็นโจลิงตันเนี่ยมีออกอาการหัวร้อนนะแบบ คือแบบ นอกเกมอ่ะน่าเกลียดอ่ะคือถ้าเป็นเราเราก็อาจจะหัวร้อนเหมือนเหมือนกันนั่นแหละอันนี้ก็เข้าใจกันได้ มาข่าวหลังเกมกันหน่อยดีกว่านะครับ ข่าวหลังเกม เอาที่บทสัมภาษณ์เอ็ดดี้ฮาวแล้วกันเนาะนะครับเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเขาบอกว่าทริปเปียร์เนี่ยมีอาการเจ็บน่องแต่ก็คงไม่ได้เจ็บอะไรมากเจ็บเล็กน้อยทริปเปียร์เป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็พูดถึงแมตต์ทาร์เก็ตแบ็กซ้ายที่ยืมมาจากแอสตันวิลล่านะครับเขาบอกว่าเขาทำได้ดี เสียดายมากๆที่ไม่ได้เล่นกับสโมสรสังกัดของเขาก็คือสโมสรแม่ก็คือแอสตันวิลล่า ก็คือถ้าหากว่าแบบ ในมุมมองของผมก็คือเอ็ดดี้ฮาวเขาบอกว่าทั้งคู่ทำได้ดีมากทั้งทริปเปียร์แล้วก็แมตต์ทาร์เก็ต ส่วนแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับกุนซือเอเวอร์ตันก็บอกว่าคุณก็ต้องให้เครดิตนิวคาสเซิลพวกเขาทำได้ดีมากพวกเขาเล่นได้มีชีวิตชีวา และแม็กซิแมงก็ทำได้ดีมากๆอันนี้ก็คือเหมือนกับ แลมพาร์ดเขาก็ชื่นชม ทั้งแม็กซิแมงทั้งทีมนิวคาสเซิลนะ อ่ะก็ถือว่า เป็นกุนซือที่มีน้ำใจนักกีฬาใช้ได้นะครับ อ่ะแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยจริงๆเอเวอร์ตันก็มีจังหวะ ได้เสียวอยู่ประมาณหนึ่งแต่สุดท้ายนะครับเจอความคมเจอแผนเอ็ดดี้ฮาวเข้าไป ก็ถือว่าเฮ้ยทรงดีแล้วตอนเนี้ย คะแนนในพรีเมียร์ลีกเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ แล้วก็เบอร์ลี่เนี่ยอาจจะแข่งน้อยกว่าสองประมาณเกมหรือสองเกมอ่ะ แต่ว่าเบอร์ลี่เนี่ยคะแนนน้อยกว่านิวคาสเซิลอยู่ ประมาณหนึ่งนะเพราะงั้น มีโอกาสที่นิวคาสเซิลจะรอดตกชั้นได้สูงมากๆแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปสะดุด โปรแกรมนัดอื่นแบบน่าเกลียดนะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับอ่ะพูดถึงข่าวกันหน่อยดีกว่านะครับโดยผมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตข่าวเนาะช่วงหลังก็ อาจจะต้องขออภัยคนดูที่ติดตาม NewsToon นะ โดย เรื่อง DOF นะครับ Director of Football หรือว่า อ่า Director เทคนิคอาจจะเรียกอะไรก็ได้ โดย Atlantic ยู เค นะครับเป็นสายข่าวของ Brighton แอนดี้เนตัน บอกว่าแดนเอ็ดเวิร์ดเนี่ย คือที่เป็น Director เทคนิคของ Brighton เนี่ยหรือว่าผู้อำนวยการด้านเทคนิคเนี่ย เขาบอกว่าคนคนนี้ใกล้จะออกจากไบรตันแล้วแล้วตอนนี้เขายื่นขอลาออกจากทีมไบรตันออกจากตำแหน่ง แล้วตามข่าวบอกว่าค่อนข้างสนใจโปรเจกต์ของนิวคาสเซิลอย่างมาก แอตแลนติกบอกว่าไบรตันเนี่ยก็คืออยากจะได้ค่าชดเชยเงินก้อนหนึ่ง เขาบอกว่าเหมือนอยากจะได้ประมาณก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งอ่ะจากทีมนิวคาสเซิล ก็คือที่ตอนนี้เข้ามาเจรจากับแดนเอสเวิร์ด แล้วเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจา แล้วไบรตันเนี่ยคือตอนนี้ได้มองรักษาการมาที่ เดวิดเวียนะครับเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคของไบรตันไปก่อน ก็คือคาดว่าคนนี้น่าจะ มานิวคาสเซิลนะทรงๆนะครับ Director of Football แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ อ่ะจริงๆอันนี้ก็ขออภัยนะไม่ใช่เมื่อคืนสิ วันศุกร์ที่ผ่านมาเออ วันศุกร์ที่ผ่านมานี่ก็ผ่านมา เกือบเกือบห้าวันละ อันนี้ผมก็ย้อนหลังให้นะโดยแอดเวิร์ดเนี่ยตามข่าวของเคโคบอกว่า เขาเนี่ย คือสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยได้เสนอตำแหน่ง ในทีมนิวคาสเซิล ของสโมสร ก็คือตอนนี้ก็คือเหมือนกับมีการเสนอตำแหน่งไปแล้วว่าคุณสนใจหรือเปล่ากับโปรเจกต์นี้ คือเหมือนกับประมาณว่าสนใจแดนเอ็ดเวิร์ดมากๆแล้วก็สโมสรเนี่ยจะเข้ามาคุยอีกครั้งในอีกในหลังจากนี้อีกไม่กี่วันข้างหน้า อ่ะก็คือตอนนี้ ก็คือในวันศุกร์เนี่ยเขาเหมือนกับบอกว่า นิวคาสเซิลเนี่ย สนใจ แล้วก็ทาบทามแล้ว แล้วก็มีข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่บอกว่าแดนเอ็ดเวิร์ด ขอลาออก แล้วก็ทางสายข่าวของนิวคาสเซิลนะครับเขาบอกว่านิวคาสเซิลเตรียมตัว แต่งตั้งแดนเอ็ดเวิร์ดเดนแอสเวิร์ดเนี่ยแถวชื่อแถวๆนี้ ก็คือเป็นผู้อำนวยการด้านฟุตบอลของทีม หลังจากที่ตอนนี้เขาลาออกจาก ตำแหน่งในทีมของไบรตันแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับตามสายข่าว Daily Mail Cake Hope นะ อ่ะเพราะงั้นถามว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่าถ้าผมรายงาน รวนๆก็ขออภัยนะคนดูคือผมสรุปง่ายๆนะครับแดนเอ็ดเวิร์ดขอ ลาออกจากไบรตันส่วนไบรตันก็ต้องการเงินชดเชยก้อนใหญ่จากนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่ในช่วงการเจรจา ไบรตัน มีคนที่มารักษาการตรงนี้ จนจบฤดูกาลก็คือแดนิส เดวิดเวีย แล้วก็สายข่าวนิวคาสเซิลนะครับบอกว่า คุยกันไปแล้วในวันศุกร์แล้วก็มีการยื่นตำแหน่งหน้าที่ในนิวคาสเซิลให้แล้วจะคุยกันหลังจากนี้อีกไม่กี่วัน แล้วตามข่าวบอกว่า แดนเอ็ดเวิร์ดเนี่ย หลังจากที่ลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการด้านเทคนิคของไบรตันเนี่ย นิวคาสเซิลเตรียมแต่งตั้งแดนเอ็ดเวิร์ดเป็นผู้อำนวยการด้านฟุตบอลหรือว่า Director of Football หลังจากเขาลาออกจากตำแหน่งในทีมไบรตัน โอเคนะครับอันนี้ก็คือเคลียร์นะเรื่องนี้ ถ้ามีเลือนๆก็ขออภัยนะครับ <laughs> อ่ะต่อมากันที่สายข่าว ทางเคโคบนะครับ รายงานเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะเขาบอกว่า สายข่าวจากทางฟิตเนสของเขาอะทางนิวคาสเซิลเนี่ยบอกว่า คาร์ลอมวิลสันเนี่ยไม่น่าจะกลับมาเร็วๆนี้เอ็ดดี้ฮาวหวังว่าเขาจะกลับมาช่วยทีมได้ช่วงประมาณท้ายๆฤดูกาลประมาณ สองถึงสาม นัดสุดท้าย แล้วก็เขาก็งงเหมือนกันนะกับข่าวที่ว่าไปเซ็นแดนเบิร์นมาจากไบรตัน แล้วก็ค่อนข้างน่าสงสัยมากๆเพราะว่านักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บกระดูก นิ้วเท้านะครับที่นิ้วเท้าอ่ะประมาณว่านิ้วเท้าแล้วกันเนาะ อ่ะอันนี้ก็ถึงเป็นสาเหตุที่ว่ายังไม่สามารถลงสนามในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ สำหรับแดนเบิร์น กีมาเลสประเดิมแล้วนะครับ แล้วก็มีแค่แดนเบิร์นนั่นแหละที่ยังไม่ได้ลงคนเดียว ที่เป็นห้านักเตะใหม่ อ่ะส่วนบูโน่กีมาเลสนะครับแข้งใหม่ราคาแพงของทีมนิวคาสเซิลในตลาดรอบที่ผ่านมา ก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับชูเสื้อแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ลงสนามด้วย ก็คือเขาบอกว่าผมมาที่นี่เพื่อคว้าแชมป์ ยู ซี แอล กีมาเลสบอกว่าผมไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องของการทำประตู แต่ว่าการเคลื่อนบอลไปข้างหน้าการมีส่วนร่วมกับทีมเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆนิวคาสเซิลเสนอโปรเจกต์ที่น่าสนใจจริงๆ พวกเขาตรงไปตรงมามากๆเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไม่ได้ปิดบังเป้าหมายเลยว่าจะทำอะไร ในฤดูกาลนี้แล้วก็ฤดูกาลหน้ารวมถึงอนาคต ก็คือพวกเขาเนี่ยต้องการท้าทายพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าเป้าหมายของทีมคือการไปเล่น ยู ซี แอล ผมเชื่อว่าเป้าหมายที่ว่ามาของนิวคาสเซิลเนี่ยจะสามารถทำได้ เรากำลังจะเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจมากมายมาก่อนหน้าอยู่แล้ว ผมชอบมาก ที่จะโดนเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับชาบีหรืออิเนสตาอันนี้ก็คือ บูโน่ กีมาเลสนะครับโอเคนะฮะถ้าผมลวนๆยังไงผมก็ขออภัยแฟนบอลนิวคาสเซิลทุกท่าน นะฮะ อ่ะห้าคนที่ว่ามาก็ถ่ายรูปพร้อมกันเรียบร้อยแล้ว นะครับสรุปเลยนะค่าตัวเดี๋ยวรวมๆกันเกือบๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับที่เป็นแบบเงินที่จ่ายไปตอนแรก ก็มียืมแมตต์ทาร์เก็ตมาถือว่าโอเค บูโน่ กีมาเลสประเดิมสนามแล้วนะครับแต่ว่าเป็นตัวสำรองปรับตัวไปก่อน ส่วนคิดวูดนะครับถึงแม้ว่าหลายๆคนจะไม่ได้ชอบตั้งแต่ตอนแรก แต่ถ้าใครได้ดูเกมหลายๆเกมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยที่คิดวูดลงเนี่ย จะทราบนะครับว่าคิดวูดเนี่ยจริงๆก็เป็นกองหน้าที่เก็บบอลดีชนะลูกกลางอากาศได้แล้วก็สามารถดึงตัวประกบได้ค่อนข้างเก่งมากประกบหนึ่งอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้ จะต้องประกบ หนึ่งถึงสอง คนเกือบตลอด ส่วนแดนเบิร์นต้องรอดูหลังจากอาการบาดเจ็บส่วนทริปเปียร์ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุ้มเพราะงั้นอนาคตน่าตื่นเต้นมากๆสำหรับทีมทีมนี้ Newcastle นะครับก่อนจากกันไปนะอย่าลืมใครชอบข่าวนิวคาสเซิ่ลรวมถึงหลังเกมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ